สืบนครบาลรวบไข่เล็ก โคตรเซียนตีนแมว ปิดตำนานแก๊งไทยสยาม ตำนานโจรยุค วาย ทู เค สืบนครบาลจับกุมนายสราวุธหรือไข่เล็กอายุ สี่สิบหก ปี ขณะที่กำลังก่อเหตุได้บริเวณริมถนนบางเอียน ตำบลหอรัตนชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พร้อมของกลางนะคะ เป็นไขควงอุปกรณ์การงัดแงะ และเงินสดต่างประเทศที่ขโมยมา
ซอยนี้ป่าวะ ดูตอกนี้เอาไว้เลย
ถ้าออกมาไงกูก็เห็นมึงไม่เห็นเอากูไปตัดหัว
ถืออะไรไหม ใส่เสื้อ ใส่เสื้อขี่ไปเลย เฮ้ยกระเป๋าตุงกระเป๋าตุงกระเป๋าตุง เอาเลย หยุดหยุด ตำรวจ หยุด
นั่งลงไปลงไป ลงไป แกมือแต่
นี่นี่
แฉลงนะครับแฉลงเอ้ยไขควง
ไขควงเลยอุปกรณ์มา ไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมา อะไรนะ ไปเข้าบ้านเขาหลังไหน
หลังสีขาวครับ
หลังไหนหลังไหน อ่าหลังไหนอ่ะ เนี่ยของพี่นะ
ของหนูค่ะเพราะว่าอันนี้หนูใส่ในกระป๋องเหรียญใช่ไหมลุงเอากระป๋องเหรียญใช่ไหม
อ้าวไหนบอกไม่งัดอ่ะตะเกีย
โอ้โหมากแล้วลูกเต้าเจ้าไปไหนอยากรู้บ้านหนู
ใส่เกงให้ดีเกงหลุด
หลังคานี่แหละครับ
อ๋อ
หลังคาเขียวปีนอ้อมไปใช่ไหม
เสียหายมาพอดี
อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเออมีปากก็พูดสิ
ใจเย็น
ด่ายันตระกูลเลยเดี๋ยว บ้านอยู่ตรงไหนคะทำถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ เออไม่ต้องอาย
ที่นี่รอยเราไหม
เดิน
ใช่
ใช่อยู่แล้วเหรอพี่ใช่ใช่ใช่
รองเท้าแตะครับ
อ่ะข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่งเดิน หน่อยพี่ออกงานเอาหน่อยของงาน
สอง
ไปนครสวรรค์มาปะ
ฮะ
ไปนครสวรรค์มาไหม
ไปมาครับ
ไปทำอะไร จริงๆผู้การไม่อยากมานั่งไล่นะ
ครับ
ภาพวงจรปิดมาหน่อยดิ
อยู่ที่บ้านครับ
ที่เป็นรถชื่อแฟนใช่ไหม ใช่ไหม ดูดีๆโอ้มาปลาเองกำลังเดินอยู่ไม่เป็นไร ก็เสื้อสีเดียวกันนะ เด็กเอ้ย นี่แค่ sample นะ
ครับ
ไม่ได้เอาหลายคดีให้ดูนะเอาแค่ให้ดูก่อนว่าสิ่งที่ผู้การพูดไม่ได้โกหก เพราะเองเกมมาหลายรอบแล้วส่วนมากเองก็คิดว่าตำรวจหลอกว่าผมรู้ผมรู้นี่ผมไม่ได้บอกผมรู้เลยผมไม่ดูเลยเนี่ย ไม่มีใครทอเรามาไม่มีใครทำอะไรผู้การพูดจะพอไหม
ไม่มี ครับ
แล้วทำไมพูดพอๆเราถึงไม่ให้ความร่วมมือดีๆล่ะ มีอะไรอยากจะพูด เตือนเจ้าของบ้านไหมว่าให้เขาป้องกันยังไงอ่ะในเมื่อเราเป็นมืออาชีพอ่ะพูดหน่อย เป็นความรู้อย่างน้อยก็ทำความดีก่อน เข้าไปฮ่องกง ว่าทำยังไงเจ้าของบ้านเขาจะได้ปลอดภัย
ก่อนออกจากบ้านก็ล็อกประตูให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เอาล็อกมึงก็เข้าอ่ะมึงบอกรู้ว่าคนไม่อยู่อ่ะ ไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ยเตือนไม่ดีอีกแล้ว เองเพิ่งพูดกับผู้การเองอ่ะ
ก็ต้อง หาเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ฮะให้ฝากเพื่อนบ้าน
ครับ
แล้วยังไงต่ออ่ะ
เราเลี้ยงสุนัข
ทำไมต้องเลี้ยงสุนัข
หมาไม่ได้เห่าอะไรมา
แล้วไงต่อ
ก็เงินฝากไว้ธนาคารอะไรอย่างเงี้ย
เอาเงินฝากไว้ธนาคาร
ฮะ
งงไหมไปมาไร้ร่องรอยปกติไม่เคยถูกจับ ถามตรงงงไหม
ก็งงครับ เก่งครับ
อืม เหนือฟ้ายังมีฟ้านะ แล้วจะทำอีกไหมงวดนี้
ไม่ครับ
อย่าทำอีก ครั้งอย่าทำอีก
ครับ
เมื่อเป็นอิสระ จบถึงปริญญาตรีนะ
ครับ
อย่าทำอีกนะ
ครับ
มันไม่ดี